ปืนเป่าลมร้อนนะคะ
ใช้งานหลากหลายมากนะครับธุรกิจที่ทำ
ค่ะค่ะ
packing ทั้งหมดนะใช้หมดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะปาจาก Puma 2 Thailand ค่ะ
ครับผมพี่ทูจาก Puma 2 Thailand นะครับ
สวัสดีค่ะพี่ทูวันนี้เรามีสินค้า Puma ตัวใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะนี่3รุ่นที่วางอยู่ตรงนี้เลยซึ่งเป็นปืนเป่าลมร้อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า3รุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงแล้วก็มีข้อดียังไงบ้าง
โอ้ น้องปาเริ่มจากตัวแรกเลยครับ
โอเคค่ะตัวแรกตรงนี้
รุ่นอะไรเอ่ย
ตัวนี้นะคะจะเป็น Heat Gun PM 20 HG ค่ะกล่องจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็มีโลโก้
เป็น signature เรานะ
ใช
สวย่งามนะครับ
ค่ะมีชื่อรุ่นบ่งบอกชัดเจนเลยแล้วก็มาเริ่มที่ตัวสินค้าตัวแรกกันก่อนเลย
ตัวสินค้านะ ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ค่ะดูภายนอกกันก่อนนะคะดีไซน์ภายนอกนี่จะเป็นพลาสติก
อ๋อสวยนะครับงานประกอบดีนะครับ
สวย งานประกอบดีค่ะเกรดดีเลยมีความเหนียวแล้วก็ทนทานด้วยตัวด้ามจับตรงนี้นะคะจะเสริมยางทำให้จับง่ายกระชับมือไม่ลื่น
ครับ
รวมถึงตัวสวิตช์ปรับระดับตรงนี้ด้วยที่เป็นสีเหลืองนะคะตัวปลอกตรงนี้เนาะก็จะเป็นสีดำแล้วก็หัวตรงนี้โอเคดีไซน์ภายนอกก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ทูช่วยแนะนำหน่อยดีกว่าว่าตัวนี้สเปคภายในและข้อดีมันมีอะไรบ้าง
ได้เลยครับตัวนี้นะครับเป็นปืนเป่าลมร้อนตัวเริ่มต้นของเรานะครับปรับระดับได้2ระดับระดับแรกนะครับจะปรับได้ที่450เซลเซียสในความร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ความร้อน
โดยที่ปริมาณลมเนี่ย300
ค่ะ
ลิตรต่อนาที นะครับส่วนที่เป็นระดับ2นะครับที่600
ค่ะ
องศานะครับแล้วก็ให้ปริมาณลมถึง500 ลิตรต่อนาที
โอเคทั้งร้อนและแรงค่ะ
นะครับ ทั้งร้อนและแรงและปรับได้2ระดับนะครับตามความต้องการของการใช้งานแล้วก็ในกล่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกตัวนะครับจะแถมชุดหัวเป่าเนี่ย4หัวเลยนะครับแต่ละหัวก็จะมีหน้าที่การทำงานที่แตกต่างกันเนาะ
ตัวที่2นะคะในซีรีส์ของเราคือรุ่น PM 20 HG3 นะคะมีเพิ่มเติมคือ3ขึ้นมา เดี๋ยวดูตัวสินค้าหน่อยค่ะพี่ทู
ปุ๊บพลิกขึ้นมาครับจะเห็นเลยอันนี้ต่างออกไปนะให้เพื่อนๆดูนะครับ
โอเคตรงนี้จะมีตูด
นี่จะเห็น มีตูดนะครับดีไซน์สวยมากตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมิตัวนี้ที่จริงมันจะมี speed หรือว่าระดับการปรับได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับที่ระดับแรกเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกมาเป็นเหมือนคล้ายๆ cool air แต่ความจริงมันไม่ใช่ cool air นะครับก็จะเป็นแบบอุ่นๆหน่อยนะครับจะเริ่มต้นที่50 องศานะครับที่250 ลิตรต่อนาทีเนาะแล้วก็ถ้าเป็น
โอเค ค่ะ
speed ที่2ปึ๊บ มันจะเป็น maximum ที่450 องศา
ค่ะ
ที่ปริมาณลม250 ลิตรต่อนาทีทำไมถึงบอก maximum นะครับเพราะว่า maximum เนี่ยเราสามารถมาปรับตามอำเภอใจเราได้นะครับ
อ๋อปรับตรงนี้ได้อีกสำหรับปริมาณลมที่จะให้ออกมา
ใช่ สมมุติว่าเป็น step 2นะครับปรับสูงสุดปุ๊บก็จะไปที่450
ค่ะ
องศา นะครับ
โอเค
มันก็เป็นความพิเศษระดับนี้
โอเค
ตัวนี้ก็จะทำงานได้ละเอียดขึ้นปรับองศาได้ตามใจเรามากขึ้น
อ่า อืม
เหมาะกับวัสดุที่เราเอาไปเป่าได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ความดีงามที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวแรกนะครับอันนี้เป็นใช้กลางใช้กลาง
โอเค อ่า คือการปรับละเอียดเนาะทั้งระดับลมแล้วก็อุณหภูมิโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าตัวท็อปเลยเนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ ตัวท็อปเนี่ย ปุ๊บจะเห็นว่านี่
โอ้โห
ไฮเทคเลยนะครับ
มาแบบมีจอ
ตัวท็อปเนี่ยเอาอธิบายเรื่อง LCD ก่อนแล้วกันนะตัว LCD นะครับมีระบบนะครับที่สามารถจำอุณหภูมิแล้วก็ flow การใช้ลมของเราได้ถึง4โหมดเลยนะครับ
อืม
ตัวไหนที่เราใช้บ่อยๆสามารถปรับเปลี่ยนได้4โหมดเราก็สามารถ memory ได้นะครับ
อ่า
แต่เวลาทำงานนะครับมันก็ตรงนี้นะครับจะมี1 2ระดับนะครับ
โอเค
ระดับแรกนะครับก็จะที่50องศาเซลเซียสนะครับ
50 องศาเซลเซียส
ก็เป็น cooling air เหมือนเดิม
เหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนตัวเมื่อกี้โอเคค่ะ
ใช่ใช่แต่ปริมาณลมเนี่ยครับ maximum อยู่ที่500ลิตรต่อนาที
อืม ปริมาณลมจะแรงแรงขึ้นหน่อยกว่าตัวเมื่อกี้
แต่ความจริงแล้วนะครับเราก็จะสามารถมาปรับแรงลมได้จากนี่ครับ เราจะมีตัวปรับนะครับปรับได้ตามอันนี้ตามอำเภอใจเลยนะครับ
หน้าจอตรงนี้เลย อืมอืมค่ะ
step ที่2นี่ step ที่2ปุ๊บ
ปึ๊บ
นะครับเริ่มต้นที่50องศาเซลเซียสถึง600องศาเซลเซียส
อืม อืมตัวนี้ก็จะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาสูงสุดที่600องศาเซลเซียส
นะ ใช่แล้วก็
ค่ะ
flow เนี่ย maximum ที่500ลิตรต่อนาทีเหมือนกัน
อืมโอเคค่ะ
นี่เขาเรียกพี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ตัวท็อปของเรา
นะครับ
โอเคทั้ง3รุ่นนี้เราเห็นกันมาแล้วเห็นสเปคกันแล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงทีนี้มาถามนิดนึงพี่ทูคะตัวปืนเป่าลมร้อนเนี่ยปกติแล้วเขาเอาไปใช้งานอะไรมันเหมาะกับใครยังไงบ้าง
โอ้ ที่จริงใช้งานหลากหลายมากนะครับแล้วก็จะเห็นในอุตสาหกรรมทั่วไปเลยเนาะอย่างที่เราใกล้ตัวเราหน่อยเนาะอย่างเช่นการเป่าซีล
ค่ะ อืม อ่า
นะครับแบบขวดน้ำแพ็คขวดน้ำ
อ่ะซีลฝาขวดค่ะ
ธุรกิจที่ทำ packing ทั้งหมดนะใช้หมดเลยฟิล์มย่นนะครับรวมถึงช่างฝีมือต่างๆนะครับช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้เป่าท่อย่น
อืม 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 ค่ะ
นะครับเพื่อเข้าสายไฟ
อ่า
นะแล้วก็น่าจะเป็นทุกร้านที่ติดฟิล์มรถยนต์
อืมติดฟิล์มรถยนต์ค่ะ
นะครับ ใช่แล้วก็เอาไปใช้ในกลุ่มที่เป็นอาคารด้วยอย่างเช่นเป่าวอลเปเปอร์เพื่อลอกออก
อืม อ่า
หรือว่าลอกสีก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนได้เหมือนกันครับ
อ่า อืมเห็นแค่นี้ตัวแค่นี้แต่เอาไปใช้ได้หลากหลายมากนะคะคุณสมบัติเยอะมากประโยชน์เยอะมาก
ใช่ใช่ก็เลือกตามความเหมาะสมของงานนะครับ
โอเค เลือกใช้ตามความเหมาะสมเนาะเพราะเรามีหัวแถมไปด้วย
ใช่แล้ว
อืม
นะ
โอเคค่ะก็นี่อันนี้เป็นปืนเป่าลมร้อนของ PUMA นะคะก็สำหรับวันนี้ปาขอรีวิวประมาณเท่านี้
ครับ
สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เมื่อกี้ปายังไม่ได้บอกไป สินค้าแต่ละตัวของ PUMA นะคะ ตัวเนี่ยจะมี serial number ที่อยู่ตรงนี้ คุณลูกค้าสามารถเอาไปลงทะเบียนที่แอปพลิเคชันพิมพ์ได้
ใช่ครับตัวนี้สำคัญมากนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้ด้วยสำหรับปืนเป่าลมร้อน 3 รุ่นนี้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Puma 2 Thailand หรือเว็บไซต์ pumathailand.com นะคะ สามารถมาดูตัวจริงของสินค้า PUMA เราทุกตัวเลยเนี่ยได้ที่บริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลมอยู่ถนนวรจักรนะคะ
นะครับ อยู่บริจาคหรือว่าของถมที่เรารู้จักกันดีนะครับ
ใช่คลองถม หรือว่าไปดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย ฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าเราจะมี สินค้าอะไรมารีวิวให้อีกนะคะ
มีทีเด็ดอะไรมาแจ้งข่าวสารให้ทุกท่านทราบอีกนะครับ
ใช่ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ